โครงงานประดิษฐ์โอ่งประดับผ้าไหม โรงเรียนวัดปากท่อ ปากท่อวิทยาคาร อำเภอปากท่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ได้ฝึกเด็กให้คิดสร้างสรรค์ ต่อยอดงานประดิษฐ์ เพื่อสร้างความแปลกและความสวยงาม ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้า โดยนำโอ่งดินเผามาประดับด้วยผ้าไหม เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขวัญและของฝากในโอกาสวันสำคัญต่างๆ เช่น โอ่งผ้าไหมใส่ปากกา และพวงกุญแจโอ่งผ้าไหม